รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
อ่า น่ารักแปลงร่างไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณเวมาอีกแล้วแฮมทาโร่ขึ้นเพลง ได้ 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 อันนี้ได้เลยได้เลย เดี๋ยว search search ชื่อเพลงแบบแฮมทาโร่ one two เอาเอามาวิ่ง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ได้เวลาวิ่ง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ ตึ้ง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 ได้เวลาวิ่ง กิ่งหน้ากิ่งหน้าแฮมทาโร่สนุกจริงๆ ได้กิ้งไปกับแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน มีความสุขจริง ได้วิ่งไปกับแฮมทาโร่ตึ้ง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 ได้เวลานอน นอนหน้านอนหน้าแฮมทาโร่ไม่ว่าที่ไหน นอนหน้านอนหน้าแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือเมล็ดทานตะวัน และแล้วก็นอนหลับฝันดีนะแฮมทาโร่